โดดเด่นของร้านอะไรที่เห็นนะครับชัดเจนคือด้วยบรรยากาศของร้านนะครับเราเน้นที่ธรรมชาตินะครับมีต้นไม้ใหญ่น้อยจำนวนมาก
ครับ อือฮึ อืม อืม
เพื่อให้รู้สึกว่าแบบเข้าถึงธรรมชาติโดยที่ร้านเราติดถนนหลวงนะครับถนนหลักแต่ถ้าเกิดเข้ามาร้านจะรู้สึกเหมือนกับแบบเป็นอีกที่หนึ่งเลย
ครับ อืม อืม
ซึ่งด้านหลังร้านเราติดภูเขาติดทางรถไฟ
ครับ
จะเป็นธรรมชาติมากๆครับ
ช่วงเช็คอินริมทาง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เช็คอินริมทางผมจะพาท่านผู้ชมมาเช็คอินที่ริมถนนสระบุรีหล่มสักนะครับถนนเส้นนี้นะครับหลายคนคิดว่าเป็นแค่ทางผ่านแต่จริงๆแล้วมีอะไรโดดเด่นมากกว่าที่คิดผมอยู่ที่ร้านธาราดลนะครับผมอยู่กับผู้บริหารของร้านนะครับสวัสดีครับคุณศักดาครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณศักดาครับพูดถึงชัยบาดาลเนี่ยหลายคนคิดว่าไม่มีอะไรโดดเด่นน่าสนใจจริงๆแล้วมันมีอะไรดี
ครับ จริงๆชัยบาดาลบ้านเรานะครับก็มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับหลายที่นะครับที่หลักๆเลยที่ขึ้นชื่อเลยก็คือน้ำตกวังกั้นเหลืองนะครับเป็นน้ำตกธรรมชาติแหล่งเดียวในโซนนี้นะครับที่เป็น
ครับ อือฮึ
เขาเรียกว่าเป็นตาน้ำผุดผุดขึ้นมาจากบาดาลไกล
อืม เพราะฉะนั้นเวลาไปท่องเที่ยวตามจุดต่างๆแล้วนะครับถ้าจะกลับบ้านนะครับอยากแวะทานอาหาร
ๆครับ ครับ ครับ
ทานกาแฟต้องมาที่นี่
ครับใช่ครับ
คนชัยบาดาลรู้จัก
รู้จักครับ
ครับร้านนี้มีอะไรโดดเด่นครับ
โดดเด่นของร้านอะไรที่เห็นนะครับชัดเจนคือด้วยบรรยากาศของร้านนะครับเราเน้นที่ธรรมชาตินะครับมีต้นไม้ใหญ่น้อยจำนวนมาก
ครับ อือฮึ อืม อืม
เพื่อให้รู้สึกว่าแบบเข้าถึงธรรมชาติโดยที่ร้านเราติดถนนหลวงนะครับถนนหลักแต่ถ้าเกิดเข้ามาร้านจะรู้สึกเหมือนกับแบบเป็นอีกที่หนึ่งเลย
ครับ อืม อืม
ซึ่งด้านหลังร้านเราติดภูเขาติดทางรถไฟ
ครับ
จะเป็นธรรมชาติมากๆครับ
ครับ
ส่วนอาหารเรานะครับเป็นอาหารที่ค่อนข้างจะหลากหลายเลยครับมีครบทุกอย่างนะครับเน้นอาหารไทยนะครับอาหารไทยโบราณมีทั้งเมนูสเต็กอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีนะครับหลากหลายมากแต่ที่เราเน้นจริงๆอาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารไทยซึ่งอาหารไทยเราเนี่ยเราก็เป็นร้านที่สนับสนุนชาวเกษตรกรในพื้นที่นะครับที่เป็นเกษตรอินทรีย์นะครับผักทุกอย่างในร้านเราเนี่ยครับ
ครับ ครับ อืม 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 ครับ ครับ อืม อืม ครับ
เกิน 50% ครับรับมาจาก ชาวเกษตรกรที่เป็นเกษตรอินทรีย์มาใช้ในร้านเพื่อ
อืม อืม
ให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจครับว่าวัตถุดิบเราเนี่ยปลอดภัยอันนี้จะเป็นแกงคั่ว ปลาแดง
อ๋ออันนี้คือปลาแม่น้ำป่าสักสดๆเลยใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ครับปลาแม่น้ำป่าสักสดๆเลยใช่ครับก็จะมีชาวเกษตรที่เขาไปหาแม่น้ำมาแล้วเขาก็จะมาส่งให้ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ครับ อืมครับ ครับแล้วเมนูที่เห็นอีกเมนูหนึ่งอันนี้แน่นอนคงเป็นอาหารพื้นบ้านอาหารไทยเขาเรียกอะไรฮะเนี่ย
ครับ ส่วน ใช่ครับ อันนี้เมนูนะครับเป็นเมนูน้ำพริกนะครับแต่น้ำพริกเราใช้เป็นน้ำพริกทูน่านะครับมาผสมผสานกับ
น้ำพริก อ๋อครับ
ผักของไทยเราครับ
ฮะฮะฮะ
โดยผักนี้จะเป็นผักพื้นบ้านที่ชาวเกษตรเขาปลูกโดยที่ทั้งหมดเนี่ยเป็นปลอดสารพิษ
ครับ
ทั้งหมด
รับรองว่าปลอดสารแน่นอน
ใช่ครับแน่นอนครับ
อืมขออนุญาตชิมนิดนึงฮะ
แล้วก็นะครับ
อืมรสชาติดีมากครับครับ
ครับส่วนเมนูนี้ก็เป็นเขาเรียกว่ายำหัวปีครับ
ครับ
หัวปีชาวเกษตรเราอย่างที่เห็นนะครับเราใช้ใบตองในการจัดจานเขาก็จะเอาใบตองมาให้แล้วหัวปีเนี่ย
อืม ครับ
ก็จะตัดมาให้ทางร้าน
อืม
ซึ่งเราก็เลยเอามาทำเป็นประกอบเป็นเมนูยำ
อืม
ซึ่งเขาเรียกว่ามันมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมีธาตุเหล็กสูงช่วยบำรุงเรื่องเลือดนะครับแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลในเลือด
ครับ อืม ส่วนกาแฟเป็นยังไงบ้างรสชาติกาแฟ
ส่วนคาเฟ่เราก็มีหลากหลายนะครับ
ครับ ครับ
ก็มีทั้งเป็นฟิวชั่นอยากทานกาแฟก็สามารถมาแวะมุมคาเฟ่ได้
ครับ
นะครับ
ซึ่งกล้ารับ ประกันเลยว่ารสชาติกาแฟที่นี่ original ของแท้แน่นอน
ใช่ครับ ครับ ใช่ของแท้ใช่
คุณศักดาครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าคนจะมาจากกรุงเทพ
ครับ
นะครับการเดินทางเนี่ยจะมายังไง
ครับ ครับที่ตั้งของร้านนะครับของเราตั้งอยู่ที่ติดทางหลวงหมายเลข21นะครับสระบุรีหล่มสักกม69นะครับหรือจะ
อืม อืม
search ที่ Google Map ก็ได้นะครับเป็น
Google Map พามาถึงร้านแน่นอน
ความเจริญครับเป็นธาราดล Coffee and Restaurant หรือธาราดลสวนอาหารก็ได้ครับยังไงก็ขึ้นเจอเลยครับ
อ่าฮะ อืม เมื่อกี้สักครู่ผม search แค่ธาราดลก็ขึ้นแล้ว
ครับครับใช่ครับแค่ธาราดลก็ขึ้นแล้วครับ
ครับผม คุณศักดามีอะไรที่จะฝากถึงท่านผู้ชมรายการไหมฮะ
ครับ ครับผม ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับก็อยากจะฝากให้ทุกคนดูแลตัวเองเนาะ
ครับ
เลือก รับประทานอาหารนะครับที่เราเรียกทานอาหารให้เป็นยา
อืม
ไม่ใช่แบบทานแต่อาหารเสริมซึ่งร้านเราก็เน้นอาหารที่แบบทุกอย่างให้เป็นแบบเป็นยาทานและดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ
อืม ครับ
แล้วทางร้านเราเองก็พื้นที่เยอะตอนนี้ก็เว้นระยะห่าง
อืม
พื้นที่ต่อโต๊ะนี่ค่อนห่างกันมากนะครับ
ครับ
แล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังตัวดูแลสุขภาพตัวเองและครอบครัวครับผม
ครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านอาหารที่ทางรายการนะครับอยากจะแนะนำผ่านเส้นทางสระบุรีไปหล่มสักไม่ว่าคุณจะไปทำธุระที่ไหนอย่าลืมแวะมาเช็คอินที่นี่ธาราดล Coffee and Restaurant ที่นี่รับรองเรื่องรสชาติอาหารและที่สำคัญบรรยากาศสุดยอดครับอย่าลืมนะครับติดตามรายการคอคนนำทางทุกวันจันทร์นะครับเวลาบ่าย 2:05 น.ช่วงเช็คอินริมทางพร้อมที่จะนำเสนอสิ่งใหม่ๆให้คุณเช็คอินครับ